สบายดีพี่น้องทักทายสบายดีพี่น้องยามแรงๆเด้อมื้อนี้มื้อนี้เนาะพี่น้องสะดอนกับกำลังสิลงไปไหลมองน้ำยาเนาะมื้อนี้เนาะยาเพิ่นสิลงไปไหลมองสะดอนก็เลยอยากไปน้ำเพิ่นพี่น้องอยากเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้เห็นนำกันเนาะวิถีชีวิตการไหลมองหาปลาอยู่เขตใต้แขวงจำปาสักเดี๋ยวไปติดตามนำกันเด้อพี่น้องเด้อว่าสิเป็นจังไดเนาะไปเบิ่งไปชมนำกันเลยทุกคน เข้ามาไหลมองก็อยู่ใกล้ๆกับพังนครปากเซนี่แหละพี่น้องนี่ แหนมเห็นเนาะเพิ่นเฮ็ดกันเจือนขึ้นสูงอะลีมาแหนมเบิ่งนี่ ตอนนี้เรากำลังดึงอันดึงหมองขึ้นมาพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นดึกสมอลงไปเนาะเอาลงไปกอเอาอัน กอเอาจุกหมอง อ่าขึ้นมาแล้วนี่ หมองที่เพิ่นยามตอนเช้าเนาะแล้วเพิ่นก็มัดเมียนนี่ มัดเมียนหลังจากตอนแรงของมือใหม่มาเฮาก็ มาโกเอาแล้วก็เอามาล้างแล้วก็ กางไม้พี่น้องมื้ออื่นเช้าแล้วเฮาก็มายาม ยามป่าถือกูเลยสิม่วนดึงขึ้นมาว่ามีแต่ป่าขาวออกหลากอยู่เนาะ คักเลยละ
ก็หาโลกคนนั้น
เหมาะ
ตอนเดียว
โอ้
เมื่อนั้นตอนนั้นคือหาโลกตอนของฟอมนี่ ก็ได้จ้ะ
เออ
คือหาโลกแม่ดึงบ่ขืนแม่จนหาย
ปลา
ถึงว่ามันเท้ากูอยู่มันหาเอาบ่ไหลมันหนาแค่
เออ
ตอนน้ำมันไป
เจ้าเพิ่นมาคนเดียวจ้ะเนาะ
ดึงบ่ขืนบ่มีผู้ฝ่ายเคยซอยมันนะ
อืม
โอ้ยกูคือมาหายกูเมื่อแห้งคนนี้ เป็นหายตอนเดียวมันถึงหาโลก
ปลา ช่วงช่วงอีพออันเราเจ็บขาจะกลับมาคนเดียวเจ้าแล้วเนาะ
ช่วงนั้นแหละได้เงิน
อืม
ช่วงเลือดดังมัน
ไม่ว่าช่วงป่ากำลังถือเปิดปูเพิ่นมาเจ็บขาเนาะ
ช่วงปีใหม่
ยาแล้วก็มาเฮ็ดคนเดียวพี่น้องมากลางหมอง
ปีใหม่มันคือเราเห็นว่างแล้วเมื่อใดได้เห็นเราเก็บขา
โอ้ย
เก็บไว้เมื่อเรียบร้อยมันจะนั่งขากลางบัด
เออ
เป็นตอนเป็นตอนเป็นตอนจังสิไว้ เดี๋ยวเราจะเก็บขาวันนี้ขาวันนี้มากลาง แต่แม่กลางไปดิ เดียวครับ ปัดเนี่ย ลูกชายมากลาง
เฮงๆเด้อ
ร้านบ่เคยเห็นร้านบ่ชอบ
โปวดลูกโปวดล้านเนี่ยเนาะ ดึงขึ้นมาให้มีแต่ป่าตอนละหาหกโลโลเด้อมื้ออื่นนี่
มาหาสายมาใส่เด้
ถ้ามันถือกนี่จะเอาไปขายแต่ละเทื่อน่ะได้เทื่อละอันจักแสนแหม อืม ได้อันจักตอนเจ้ากลางนะ
มันไม่ได้กั้งร้อยนั่นก็กั้งเอาสอน
โอ้ หมายความว่าอันแต่ละเทื่อที่จะมาคนเดียวจะกะกลางอยู่หาตอนเนาะ กลางหาตอนถามว่ามันถือก็ได้อยู่ประมาณ
กิโลหาโล
อืม
สิบโล
ได้ปะได้ป่าประมาณหาโลสิบโลเนาะไปขายก็ได้อยู่ประมาณน่ะ สองแสนสามแสนบ่แม่ ได้อยู่ประมาณสองสามแสนพี่น้องก็ประมาณพันบาทเนาะสูงสุดแต่ละมื้อ ถ้าว่าเรามาไล่มองอ่ะหาตอนเนาะถ้าเรามาคนเดียวเราแล้ว ป่าถือเราก็ได้อยู่ประมาณสามแสนสูงสุดนะ ประมาณพันบาทพี่น้องเทื่อหนึ่งเนาะเอามาไล่มอง
ไปได้เป็นไร เดี๋ยวนี้คือเพิ่นเพิ่นกลางเอาเงินสิบเก้าสามสิบดอนมาถึงตอนนี้ตอนนั้นตอนนั้น
อืม
สาวกลางเอา เอาแล้วมีคนนะ ใช้ใส่ สาวเราพวกเขา
มีคนหลากเสยเนาะ
เฮ้ยดักนี่ ดักยาวเงิน
เออ
คนต้น
คุมือนี่สังคมกะวุ่นวายพี่น้อง <laughs> บ้านเมืองก็เปลี่ยนไปเนาะ หากินหาอยู่หากินยากกะพากันลักของกันแล้วบัดนี้ บางทียาเราอันกลางมองเหม็นกะเขาเจ้าก็มาลักยามได้พี่น้องเอ้ย ตอนที่สี่แล้ว นี่ อันนี้ก็คือขั้นตอนการกางมองพี่น้อง แล้วก็สิเสือนมองขึ้นมาในนี่ขึ้นมาล้างมาสั่นเลยพี่น้องเออเฮากางไปเลยแม่นบ่นี่นะ อันนี้บ่เขาจะเอิ้นว่ากางไปเลยนะ
ตั้งคู่ที่ห้องคู่
โอ้ มองปูเลย นี่เนาะพี่น้องนี่พี่น้องแนมเห็นบ่นี่คือเดๆมองนี่แล้วดึงแล้วมุมเออแล้วปูไปเลยเนาะ มองปูได้พี่น้องนี่ ถ้ารุ่นน้ำกันได้พี่น้องมืออื่นว่าสิเป็นป่าหยัง สาบลาบอยู่คือสิมวนเนาะมาโปดเอาเนี่ย ฮะ บ่ แล้วแล้วบ่นี่
แต่แล้วตอนนี้
โอ้ แล้วแล้ว
ตอนจากการแล้วก็การเป็นแปด
โอ้ยาข่อยเก่งอะไรพี่น้อง
แปดตอนแปดตอน
มาไหลมองคนเดียวก็ได้
แปดตอน
ฮะ
แล้วเห็ด ซ้ายตัวนี้แปดซ้ายนั่นแปด
โอ
ซ้าย้นั่นแปดซ้ายนอกแปด
อืม
ปกติ
เขาแหนมไปแม่นแม่นบอลเจ้าเจ้าของอันของเจ้าเจ้าเพิ่นเนาะ อันนี้เห็นบ่พี่น้อง กระตุกน้ำมันเขาแหนมมันกระตุกน้ำไหลอยู่ในกันน่ะกลางคลองนะ
แต่ว่ามัน
เป็นจุดที่ปูเพิ่นไหลมองเนาะปูกับยาเพิ่นไหลแต่ว่า
แต่ว่ามันเป็นร่วงแต่พอแต่แม่
เออเป็นล่วงแบบเป็นล่วงแต่พอแต่แม่แล้วก็เฮาก็สืบทอดกันมาเนาะว่าเป็นจุดที่เฮาไหลว่าซั่นซะ
คือที่เขาใส่ไว้
อืม
ยามฤดูมันแล้วก็มาใส่ เขาก็มาเฮ็ดสั้นใส่ปลาเค้นไว้เค้นไว้เค้นไว้ยามค่ำก็มากลางยามเช้ามายามจังซั่น
สะดอนมานั่งเบิ่ง <laughs> บ่จักแนวซอย มาเบิ่งวิธีเพิ่นนั่นกลางหม้อง มื้ออื่นเช้าก็สิมาอั่นยามหม้องนำเพิ่นแต่เช้าพู้นแหละประมาณห้าโมง ผู้ดีแจ้งแล้วเฮาก็มาพากันมายามหม้องเลยมื้ออื่นเช้าพี่น้องเดี๋ยวถาลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเด้อว่า สะดอนกับยามากลางหม้องเป็นครั้งทำอิฐเนาะว่าป้าสิถือหรือบ่เนาะแต่หวังว่าก็คือสีมานอยู่ดอกพี่น้อง ตอนนี้ก็คือตอนที่หาแล้วที่เพิ่นกลางหม้อง ป้าไหวนี่เนาะ เคยเห็นคือกันพี่น้องกำลังมาเป็นครั้งทำอิฐอยากเก็บภาพไว้ให้พี่ให้น้องเห็นเนาะอยากมาเก็บภาพ ให้พี่น้องเห็นนำกัน ว่าตอนนี้สร้างสิดึงได้เนาะ ตอนที่หกเลยพี่น้อง แล้วตอนนี้แหละ กะข้าวเดียวนั่นไหมเนาะมากลางเนาะ ยังบ่ทันได้คำกะแล้วเลยเด้ พี่น้องตอนนี้กะ สะดอนกับยาแล้วกะกลางว่องแล้วแล้วพี่น้องมิตรว่าสิพากันกลับเลยบัดนี้หารุ่นน้ำกันได้พี่น้องมื้ออื่นว่า ป้าสิถืออยู่บ่เนาะสิมานอยู่บ่หาเบิ่งน้ำกันนี่กำลังสิเมื่อ อ่า ยาเพิ่นกะกลางมองอยู่ หกตอนพี่น้อง กลางเอาอันน้อยหนึงเนาะเพราะว่าช่วงนี้ป้ามันก็อยากเบิดยามถือแล้วเนาะอยากเบิดฤดูแล้ว มันก็กลางตั้งแต่หกตอนเดี๋ยวตอนนี้เขาก็กลับแล้วไปดียามเช้าพี่น้องตอนนี้ก็กำลังสิออกไปยามมองนี่ ยาเพิ่นกำลังเกี่ยมเกี่ยมสิออกเคือพี่น้อง ตอนนี้ก็ประมาณหกโมงแล้วเนาะหลังจากมื้อวานนี้เนาะตอนแรกประมาณสี่โมงสะดอนกับยากับพากันไปกลางมองเมียนเนาะ กลางมองไว้อยู่หกตอนพี่น้องเดี๋ยวเราสิไปยามตอนเช้าของมื้อนี้เนาะ ตอนเดี๋ยวนี้ก็ฝนตกพี่น้องบรรยากาศยามเช้าๆฝนตกเพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกแต่ สองโมงจนฮอดหกโมงเช้านี่แหละพี่น้องยังบ่ทันเช้าแต่เดี๋ยวนี้ก็ยังมันก็ตกบ่แห้งเนาะมันก็ยิบๆอยู่นี่ เขาสิออกเหือไปแล้วนี่กำลังเกียม ไปกับยาสองคนได้มือนี่พี่น้อง หวังว่าคือสิมาเนาะคือสิได้เห็นป่าน้ำกัน เรากำลังสาน้ำ ออกจากเหือฝนตกแห้งน้ำจนเครื่องเหือพี่น้องพักกันสาเนี่ย นี่ ป้องกันตัวเองมือนี้ เห็นอากาศมันครึมๆแน่ มือนี้พี่น้อง ตอนเช้าๆมือนี้เนาะ เขาแนมไปสิเห็นเขาเจ้ากำลังอันยามมองอยู่เด้พี่น้องนี่เนาะ โอ้ยฝนตก ฝนตกลิ่นเด้พี่น้องนี่ อากาศครึ้มอยู่ตอนนี้ก็หกโมงแล้วเนี่ย แนมไปจองผู้ก็สิเห็นนั่น เมฆคนนัวอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ไปน้ำกันเลย นี่พี่น้องเขาแนมไปก็จะกำลังยามมองอยู่ แค่ลำนี่ก็มายามมองแต่เช้าอะไรบ่ โอ้ ว้าแนมไปเห็นเขาเจ้ากำลังมายามมองพี่น้องบ่เพื่อสีหาลำเขาแนมไปบ่ โอ้แนมไปทั้งผู้ ทั้งลุมน้ำพี่น้อง
ได้บ่ ท่านได้บ่ เรื่องที่ที่ไหน
ฮะ
เรื่องที่มันไหลขึ้นมันไหล
แม่นบ่
มันเก่า
เออ โอ้ กำลังสิกอหามองพี่น้องวิวลงไปเลยอ่ะ มาหอดจุดที่เฮาไหลมองเมื่อวานนี้ จุดที่เฮากลางมองเมื่อวานนี้ เอามาดึงขึ้นมาแล้ว
ตอนนี้ที่มีโอ้ยยังไง
มันไหลไปไปเนาะ ดึงมองขึ้นมาแล้วพี่น้อง อืม
นี่ถึงจะเข้าหู
เนาะ
หู มันนี่ จะดูมัน
โอ้
ขนาดเมื่อคืนนี้นะใช้มันถืออย่างนี้นะมันคนไม่ทราบไม่เข้าถือเลย
น้ำมันขุ่นเลยปลามันบ่ถึงเนาะ
ปลาลวกงูนี่เขากลางโทรไปอยู่ที่ไหนเขา
เออ
ได้ นี่เป็น
ตอนที่หนึ่งผ่านไปเลยพี่น้องบ่ถึงซ้ำ
บ่มีบ่มี
ปลาบ่ถึงเนาะ
จะดูเลยบ่ได้
สองตอนผ่านไปแล้วยังบ่เห็นวีแววเลย
แค่นั้น อันนี้เดือดพอจะเมื่อเลยมันก็เดือดเนาะ
เออ
อันนี้มันกลางมันกับเขาเขาเขาที่ว่าเขาบ่ได้ไล่หม้อเขาเขาเขาบ่ได้ทำได้น้ำเฮา กลางบ่ได้เนี่ยเขาเจ้า เข้าไปจ่อ ถือว่ามันถือว่าอยู่ ไม่เยอะหนึ่ง มันก็อย่างนี้ ง่าย บ่ได้บ่ได้กินเจ้าบ่
<laughs>
ได้บ่ได้เอามันบ่เขามันนี้ ไปมันมา ถือ
อ่า
ถือมาจะกิน
มาเลยพี่น้องได้ตัวหนึ่ง <laughs> ยามาสามตอนกำลังได้ปลาตัวหนึ่งพี่น้อง เด
จังซี่แหละมันถือมา
นี่นี่นี่
มันก็ต้องแดงต้องแดงถึงมาจังซี่
เอ้ย กำลังได้
แดงแดงแดงโผล่ขึ้นมาเขาก็วุบเขาจังซี่ เนาะขึ้นเพื่อ เขาเนาะเพื่อนหกคน เพราะอีหยังสำนันได้อีกที่สองสามโตที่
<laughs> พอได้ปนยามเช้าวะ
ก็ได้ปน
อ่า
โอ้ยบ่อยากอ่างลูกของบุกไข่ที่ดีโอ้ก็ดี มันจะเอาแลนออกมาตัดเอาตัดปลอมตามปลอมซื่อๆที่กับบนนี้ปัญญาดึงขึ้นได้นี่สมอน
มันหนักบ่
โอ้ยมันหนักมันมีกูแดนเพื่อให้เห็นได้
เออ
หลวงพ่อเจ็บไปสี่ทีมแล้ว บ่ได้ได้ปีหน้าลูกขึ้นไหมแต่ได้
เออมองกระทิมเลย
ทีมได้ได้นี่
โอ้
มันเอาบ่ได้เด้ ลงไปนี่มันมันสิหน่อยๆจอน
เออ
พูดจะถอดปลอมขาวๆผู้ดิยังผู้ดิอันนี้มันยังสองตอน
อืม ตอนนี้ก็มาแต่ยามมองแล้วเนาะนี่มาเบิ่งน้ำกันพี่น้องมื้อนี้ เดี๋ยวเด้อนี่นี่แม่เอาเอาปลาขึ้นมาเบิ่งในบัดนึง
โอ้ยมันมีแต่ดูแล้วบ่ได้เด็ดตัวเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวป้าตัวเดียวพี่น้อง นี่เนาะอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ปิดไว้สำนี้เด้อพี่น้องเด้อไว้พอกันใหม่คลิปหน้าสบายดีบ๊ายบาย